กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว เหตุใดป้าแจ๋วถึงโดนด่ายับเรื่องนี้ เกิดอิหยังขึ้นอีกเนาะ บาดทีนี้พี่น้อง จากที่มีทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ เพจต่างๆที่เพิ่นได้เอาไปลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกว่าในส่วนของทางป้าแจ๋วสิพาหลานไปเชียงคานตอนปิดเทอมนั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเด็ดประเด็นร้อนเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ มีบางเพจเอาไปพูดถึง แล้วก็บอกว่าไม่บังเอิญหรอก เพราะมันบ่อยมาก พอรู้ว่าพ่อจะไปเล่นใกล้ๆลูก จะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่น แล้วบอกไม่ว่าง อันนี้ก็บ่อยเกินประมาณนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาถกแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันทันทีเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็ว่าเวรกรรมมันมีนะคะป้า ขนาดเราลูกสองเลิกกับพ่อเขา ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ก็ไม่เคยปิดกั้นลูก เพราะว่าเขาพ่อลูกกัน เวรกรรมสมัยนี้ติดจรวดเด้อจ้า ว่าซั่นว่าพี่น้อง และในส่วนของคอมเมนต์อื่นๆ เพิ่นก็บอกว่า น้องๆ โตแค่นี้ สิไปรู้จักอิหยังเชียงคาน อยากไปดรีมเวิลด์ อยากไปสวนน้ำ อันนี้พอว่านึกภาพออก แต่นี่อะไร หาว่าหลานอยากไปเชียงคาน มันบ่ใช่แล้ว ป๊าด FC เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดแล้วก็ถกถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง หลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นนั่นละ กำลังอันนี้อยู่ เป็นหยังคือบ่ปล่อยวาง ว่าซั่นว่า คอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า คือบ่พาหลานไปเที่ยวเมืองนอกเลย ไปเฮ็ดหยังเชียงคาน มันกระจอกไป ป๊าด แรงมากพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า สะใจไง พ่อจะไม่ได้เจอลูก มันยุติธรรมดีอยู่ หัวอกคนเป็นพ่อทำได้ทำไป ระวังนะ ทุกอย่างอยู่ที่เจตนา บางท่านเพิ่นก็ว่า ถ้าเฮาเป็นป้าสิบ่เฮ็ดแบบนี้เลย เฮาต้องนึกถึงความสุขของลูกของหลาน ถ้าฮักหลานอีหลี แสดงว่าเจ้าบ่ได้ฮักหลานเลย เพราะว่าจงใจทำให้พ่อลูกเขาห่างกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่า อิหยังกะโทษแต่เขาเนาะ เขาสิไปเที่ยว สิพาหลานไปเที่ยว มันผิดตรงไหน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของคอมเมนต์ที่เพิ่นเข้ามาเว้าถึงนั่นล่ะว่า น้องๆ โตแค่นี้สิไปรู้จักอิหยัง สิไปเห็นตอนใดว่าเชียงคานมันเป็นจั่งใด แล้วทำไมต้องอยากไปเชียงคาน ว่าซั่นว่า FC หลายคนหลายท่านไม่เชื่อสิ่งนี้พี่น้อง หาว่าในส่วนของทางป้าแจ๋วตั้งใจหรือจงใจที่จะพาหลานไปเที่ยวเพื่อหนีพ่อของลูก ป๊าด พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นว่าจั่งใดพี่น้อง ในส่วนของจากที่เป็นประเด็นดังกล่าว FC หลายคนหลายท่านก็มีแต่ว่ามาเว้าถึงว่าเวรกรรมมันมีอีหลีเด้ ไปเฮ็ดแบบใดก็ได้แบบนั้น เวรกรรมมีจริง ไม่เห็นแก่หลาน บางคอมเมนต์ก็เว้าถึงว่า บ่อยากสิคิดออกเสียงดอก ทำไมครอบครัวนี้ถึงรังแกลูกหลาน คิดทำในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับลูกหลาน เมื่อมีเวลาและมีโอกาส ทำไมไม่ให้ลูกหลานได้มีความสุข อยู่กับความอบอุ่นฝั่งพ่อบ้าง ฝั่งแม่บ้าง ทำไมต้องปิดกั้นโอกาสของลูกหลาน น่าสงสารความคิดหมอไม่รับรักษา ป๊าด เอฟซีหลายคนเลยทีเดียวพี่น้อง เขามาคอมเมนต์เว้าถึง แล้วก็มีการจวกยับถึงทางป้าแจ๋วพี่น้อง หลายคอมเมนต์หลายท่านเลยทีเดียวพี่น้อง แต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์นั่นละที่เพิ่นบอกว่า เขาแพลนไว้ตั้งนาน วันอื่นมีเยอะแยะ ทำไมไม่ไป อย่าพยายามหาเรื่องเขาเลย หาแสงอยู่ตลอด ป๊าด เอฟซีเพิ่นก็มีเข้ามาฟาดกลับแทนป้าแจ๋วเช่นกันพี่น้อง แล้วก็บางท่านบางคอมเมนต์นั่นละ เพิ่นก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นญาติฝั่งแม่ หรือเป็นในส่วนของตัวแม่จริงๆ สิบ่ยอมให้พ้อคือกันนั่นละ เฮ็ดให้ตั้งแต่ฝั่งแม่ถืกด่าขนาดนี้ ทำให้คนมาลุมสาปลุมด่าขนาดนี้ มันบ่สมควรที่สิได้พ้อลูกดอก ป๊าด พี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวฟาดกันเดือดพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า